เรียกอัน
นี่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล
เรียกอันลูก้มาเอาไอ้นั่นมาทำไว้เลยก็ได้เพราะว่าช่วงเขาเลิกงานพระอาจารย์อัน
ว นะกราบนมัสการ เพิ่น
เขาสิบ่ได้คุย
อยู่บ่ไปไสดอก
จะพักผ่อน
กัน
นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ
<laughs> นั่งเฝ้าหมอลำ
นั่งเฝ้าหมอลำ
นั่งเฝ้าพี่น้องมาทำบุญ
อ่า
นะครับมาแล้วครับ
72นะมกรา72
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเรียกลูกมา
ปีนี้ปี68นะ
ปี70อันเขาเจ้าจ้างเข้าไว้แล้วล่ะสงกรานต์ปี 70แต่ว่าเหลือ72
70 71ก็มี
7 71หรือ72เฮา 72
72
ไปแล้ว 72
อืด ข้ามกี่ปีนี่4 ปีเลยเนี่ย
68 69 7 4 ปี
4ปี
ก็ซ้ำหมอตวงนี่หมอตวงก็4
ป้าด
4 4 5 ปีแล้ว4ปี
หมอตวงก็7
4 ปีนี่แหละ
ประมาณเนาะ
สิไปลำเราจ้างไว้4 ปีกัน
โอ้
ครับ
ยเณรน้อย
โอ้มาขยับมา
เณรน้อย
โยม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 
อืม
เดี๋ยวตกลงนี่วะ มาลูกมานั่งเป็นแถวมากับอาจารย์เจ้าคุณก่อน
อืม
จัดได้
เดินดีๆ เดินเรียบร้อยเดินเรียบร้อย
มันจัดได้
นี่มานั่งตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวก่อน
แม่ตรงนี้
นั่งเป็นแถวนั่งเป็นแถว
นั่งเป็นแถวลูก
นั่งเป็นแถวก่อนนั่งเป็นแถวนั่งเป็นแถวก่อน
นั่งเป็นแถวลูก
นั่งเป็นแถวก่อน เพราะว่านั่งว่านั่งเอาตาม
จัด
เอาตาม โอ้มีงานใหญ่กว่าเนาะ
ต่อแถวใหม่นี่ต่อแถวใหม่ตรงนี้
เนี่ย
แถวใหม่ต่อตรงนี้ลูก
คณะยัง คณะยัง
นมัสการครับหมอลำเพชรลำเพลินครับ
เพชรลำเพลินนี่นี่
เอาเพชรลำเพลินเอาไปซอยแน่
นี่
กำลังจะ
<laughs> อาจารย์
โอ้ยไปซอยอยู่วัดศรีสะเกษแน่
ตั้ง
ครับครับผมครับผม
ยาวแพงได้หรอ ไปซอย
นี่จะมาเล่นนี่นี่นี่ก็เล่นขึ้นนี่
<laughs> เนี่ย พระอาจารย์อยู่วัดใดน้อ
อยู่คุณหารอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้าน
คุณหาร
คุณหารเลยแม่นบ่ครับ
ใกล้กันนั่นแหละ
โอ
ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังลูก
้ ครับผม
จะได้กราบ ขยับมานี่ลูก ขยับมาขยับขยับมาขยับ เด็กขยับ
ขยะเลยเด้อต้องขยะเลย
ขออนุญาตครับสาธุสาธุ
นี่เพชรลำเพลิน นี่อะไรเจ้าของ
ครับนมัสการครับผม
อันนี้ ที่จริงอ่ะเพิ่นมาเมื่อกี้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพอเพิ่น อันนี้ลูกนี่
ครับ ครับ
นี่
ตะกี้อัน
แมน เพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินนี่ลูก
ครับผม
เพราะว่าเพชรลำเพลินเนี่ยเป็นคล้ายๆกับระเบียบบอยอันนั้น
ใช่ครับ <laughs> นี่พระอาจารย์มันจะรู้
นะ
ครับผม
งานเด้องานเด้อ
นะครับ
14 มกราคมวันอาทิตย์ งานหลวงพ่อมัน16เอา16มื้อวันใส่บาตรใส่บาตรแล้วมา ล้อมมาแล้ววันที่14เขาเริ่ม13 14
พวกนี้พยานหลักฐานบักหลายเลยมัน นะครับ นะครับ
แดงแดงเราจะกิน
นะครับพี่น้อง FC แฟนคลับ นะครับทุกท่านพอดีเป็นบุญบารมีของเพชรลำเพลินของเฮามาหาพระอาจารย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับเทพสรธรรมมารามนะครับมื้อนี้ นะครับผมกับไปฮ้อนมากราบไหว้ เพิ่นก็เลยว่าจังซี่ครับ เพิ่นสิจ้างขาม4 ปีพี่น้องครับ
ป๊า ด
จ้างขาม4 ปีเว้ากันแล้วเพิ่นเบิ่งมือเบิ่งเว้นสรุปแล้วครับก็คือในวันที่ นะครับ 14 มกราคม 2572 พี่น้องครับนี่แสดงแต่ว่าบ่เป็นแสดงอยู่สถานที่วัดตรงนี้นะครับเด้อเพิ่นก็คงสิเอาไปวัดทั้ง
ปัจจุบันที่เกี่ยวตามที่อยู่นะ
ชื่อวัดนะครับวัดไตรราชนะครับสามัคคีนะครับตำบลโพกระสังอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้ศรีสะเกษ
บ้านพ่อทุ่นพุ่นละผู้บริหารนะครับงานฉลองพระใหญ่ โอ้ยสาธุเป็นบุญบารมีของลูกหุลานกันโอเคแล้วก็สิได้ทำสัญญาความพุ่นละ
สาธ
เบิ่งวันนี้ขออนุญาตนะครับคณะกรรมการ นะครับพระสงฆ์ทุกรูป เบิ่งพยานหลักฐานครับอวยกล่องไปทางคุณมื้อนี้พยานหลักฐานบ่ธรรมดาเป็นงานแรกที่มีพยานหลักฐานที่
เยอะมาก
โอ
เอาดี้เนาะ
นะครับนี่ครับสดๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลย
จะมันเอาดี
ทางช่องรัฐนะครับ
คันแม่นผู้ใหญ่บ้านคันแม่นข้อยเข้าป่าพ้อเห็ดระโงกหลายปานนี้เจ้าค่อยฮ้องบักแฮงได้นี่
นะครับนี่ครับเป็นบุญบารมีของลูกหลานเฮา
นี่ละโงกหน่อยเลยนะ
พอดีก็สิได้เวลาพอดีเพราะว่าสิได้ทำการแสดงทางคุณเนาะ
ปี 72ค่ะพี่น้อง
อ๋อไปกราบหลวงปู่
กัน นะครับการล็อกมือไว้เดี๋ยวจังน้อยก็สัญญาเฮาสิ
คือเขา
ก็สิเขียนไว้ในหันเดี๋ยวสิส่งมาให้เนาะครับเนาะครับผม
เดี๋ยวคือเขา
ครับ
มง
พี่น้องครับจ้างข่าวแล้ว4 ปีพี่น้องครับนี่
โอ้กลับหลัง
ปิด
โอ้ขออนุญาตบัตรครับนี่เลขออกตัวครับ
โอ้ย
นี่ครับ เจ้าภาพท่านใด ที่เห็นแล้วอยากจ้างต่อนะครับหรือจะเกทับกะได้เด้อครับเด้อเพิ่นเอาแล้วเด้อแต่ว่าบ่แม่นมื้อนี้คนละมื้อ นะครับหมอ
คนละปี
14มก
ลำเพชรลำเพลินเต็มวงครับบอกว่าได้เลยว่า
10
อีก4 ปียิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ
14 มกรา 2572 ค่ะพี่น้อง
ถึงตอนนั้นเด็กๆเราคงจะเป็นสาวเต็มกันหมดแล้วเต็มสาว
ครับผม น้องนีนาก็สินะครับ
นี่นางก็อายุ
ดังแล้ว
นี่นาก็จะประมาณ 10ตอนนี้นาง11
นะครับ
ปี
นาง11ก็คงจะ
15 ปี
อีก
โอเคครับ
4 ปี
ไป
14 ปี
ได้แล้วเอาแม่เอาที่ไว้เอา
14 15 ปีพอดี
นะครับได้จะได้ไป
พี่โมนี่อันนี้เอาสถานที่ตรงนี้
จุดธูปนะครับอยู่ข้างในขออนุญาต
เอาชื่ออันเดิมใช่ไหม
พระครูครับอาจารย์
อาจารย์เอาชื่ออะไรเหมือนเดิมหมดใช่ไหมชื่อที่ว่า
ผู้ว่าจ้าง
ผู้ว่าจ้างอะไรต่างๆเหมือนเดิมใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวท่านผู้ช่วยเลย ครับ
มันจะมีวงเล็บนะ
นมัสการครับ
วัดสัมนาตา
เอาอันพระเอาไปแล้วใช่ไหม
วัด
เขียนให้หนูได้ไหมคะ
ครับ
เขียนเลย
เอาเบอร์เดี๋ยวมาทางอาจารย์
โอ้นี่
มา
พระพุทธิพงษ์ว่าของไหว้เพิ่นเตรียมไว้อยู่ใส่
อันเอาพระไปด้วยเด้อนะพระจะไปแจก แล้วก็เอาองค์ปู่อันปู่ หลวงปู่อัน หลวงปู่สวงเอาไปใส่ขืนหิงเข้าไหมขืนหิงปู่นี่
โอ้นี่บ่ครับ
ขึ้นหิงปู่อันของหมอลำเลย
เอาจะขึ้นวันนี้เลย
เอาขึ้นเลยวันดี
ป่าวุฒิพงศ์บอกว่าของไหว้อะไร บอกว่ามีคณะกรรมการเตรียมเอาไว้ให้อยู่ก็เลยได้มาแล้วก็เลย
ที่ว่าเตรียมขันห้าเตรียมอะไรนั่นเหรอ
จะดอกไม้ธูปเทียนอะไรป่าวุฒิพงศ์บอกว่าคณะกรรมการเตรียมไว้ให้อยู่
ครับผม
พี่แกพี่กายเจ้าภาพสร้างสุประตูมันเอาผมมาให้
ให้ลูกหลานได้เป็นบารมีไปสร้างน้ำจักปีแน่ นะครับ
เลยไปกันละแวกนั่นแหละเดี๋ยวจะไป
ครับครับโอ้ยคนชิงลูกเลย วันที่ 7ผมรับอยู่คูขัน เจ้าคณะคูขัน วันที่ 7ที่จะถึง
บ้าน
พฤษภา
ผู้เอ็มที่ยิ่งยง
อยู่ในคูขันเลยบ้านเนี้ยก่อนอยู่วัดเจ้านาคาอำเภอ เจ้าคณะอำเภอ
วัดกลาง
ผมก็บ่ฮู้ว่า อาจจะอยู่ในคูขัน
อะไรวะ
บุญบง
ยิ่งยง
ไฟ
แต่ยิ่งยงนะยิ่งยงมันบอกอยู่เมื่อคืนนี่
ครับผมโพสต์
ครับ
แต่บ้านยิ่งยง
ยิ่งยงไม่เล่นเมื่อคืนเขาบอกอยู่ ไปเล่น
แล้ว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 
มาทำสัญญานะคะงาน
พี่น้องครับนี่แหละเจ้าภาพเฮาเบิ่งเอาเลย นี่แหละ พระอาจารย์บารมีมีแต่สิสร้างผลงานให้เพิ่นได้เห็นต่อไปนะ
เจ้าคุณ
นะครับท่านเจ้าคุณครับโอ้ท่านเจ้าคุณนี่ครับท่านเจ้าคุณเด้อนะครับพี่น้องขอประทานอภัยนะครับ ลูกหลานผิดพลาดไป นะครับท่านเจ้าคุณนะครับเจ้าคณะ เจ้าอาวาสวัด
เทพสรธรรมา
เทพ สรธรรมเทพสรธรรมมารามนะครับ
วงเล็บบายตึกเจีย วงเล็บด้วยบายตึกเจีย
บายตึกเจีย วงเล็บบายตึกเจียครับ นะครับขออนุญาต นะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่พศ
นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับท่านเจ้าภาพ นะครับเซ็นสัญญาไปที่เรียบร้อยนะครับงานข้าม4ปีนะครับ68 69 70 71 72เกือบ5ปีเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจอกันนะครับรายละเอียดของงานเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ